สวัสดีค่ะ คลิปนี้เปิดไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ถึง สิบเจ็ด กันยายนนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเป็นคนสนุกสนานนะคะ มีความเป็นผู้นำบุคลิกน่าเกรงขามนะคะ เป็นคนที่อบอุ่น มีพลังงาน energy ดีนะคะ มีพลัง มีสติปัญญาที่ฉลาดนะคะ รักศักดิ์ศรีมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งโดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ โอเคค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการเปิดไพ่ดูเป็นเรื่องๆไปเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้นะคะ สามารถดูโฆษณาให้กับช่องนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนเนาะนะคะ เป็นช่องทางง่ายๆที่จะ support แล้วก็สนับสนุนการอ่านไพ่ให้กับช่องของเรานะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ขอทำสมาธิสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเปิดไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ตัวตนของคุณในปีหน้านี้เป็นอย่างไรบ้าง Judgment นะคะ Judgment เป็นพลังงานของ Destiny นะคะ คุณจะได้มีการประกาศ เป่าประกาศ ได้รับรู้ข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพลังงาน Energy ใหญ่ขึ้นมาเลยนะ ผลของอดีต ผลของการกระทำ ไพ่ใบนี้คือความลับสวรรค์นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับลึกลับนะคะ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับคนที่มีจิตใจดีนะ เป็นคนเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะ คุณอาจจะเป็นในลักษณะคนที่ทำงานในด้านของการสื่อสารเป็นพิเศษนะในปีหน้านี้นะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินผลประโยชน์รายได้ของคุณภาพรวมปีหน้าเป็นยังไงคะ มีบางอย่างที่อาจจะรู้สึก ไม่พึงพอใจนะคะ ไม่พึงพอใจกับผลประโยชน์ที่ได้รับ ไม่พึงพอใจในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ เหมือนรู้สึก บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเศร้า รู้สึกผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง กับงานที่คุณกำลังอยากจะเปลี่ยนก็ได้ หรือตำแหน่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้ แต่มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังสำหรับบางเรื่อง บางคนก็รู้สึก สูญเสีย เสียใจ เสียเงินไปกับบางสิ่งบางอย่าง อ่า เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ตำแหน่งเพื่อนสังคมแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง โอ้ The Sun คุณมีโอกาสว่า คุณเป็นคนมีชื่อเสียง มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแน่ๆนะคะ ชีพจรลงเท้าเลยนะ ในปีนี้ของคุณนะคะ บางคนนะคะ ก็ได้เดินทางไปเยี่ยม เรียกได้ว่าไปพบปะเพื่อนฝูงนะ มีความสุข มีความสนุกสนาน มีความสำเร็จ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิต แล้วก็มีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะนะคะ อ่า The Sun นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณได้ทรัพย์ใหญ่ เป็นพลังงานของ โชคชะตา ทรัพย์สิน มรดก นะคะ ขยับขยายก้าวหน้าไปข้างหน้า ดวงดีมากนะคะ เป็นไพ่ของคนที่ โชคชะตากำลังเปลี่ยนนะ บางคนขยับขยายย้ายที่อยู่นะคะ บางคนได้โชค ได้อสังหา ได้ที่ดิน ได้บ้าน ได้รถ ได้มรดกนะคะ คุณอาจจะกำลังได้สินทรัพย์ก้อนใหญ่อยู่ก็ได้นะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษของคุณไหมนะคะ เออ บางครั้งเนี่ยคุณคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะ อืม ได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็ได้นะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ เป็นไพ่โชคดีนะ โชคดีมากนะคะ แล้วก็ บางคนได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัว เป็นไพ่ของการเดินทาง การขยับขยาย ครอบครัวเป็นโชคโอกาส โชคดีมาก บางคนได้ บางคนได้สร้างครอบครัว บางคนมีครอบครัวแล้ว มีโอกาสได้บุตรได้ลูกนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นบุตรหลานบ้าง บริวารรอบข้างเป็นยังไงบ้าง สิ่งใหม่ไอเดียอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หก หกเหรียญ เป็นลักษณะของการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันนะคะ เป็นคนที่ใจดี เป็นเศรษฐีใจบุญ บางทีอาจจะหมายถึงว่าคนรอบข้างบริวารของคุณนั้นมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เป็นคนคุณเป็นคนที่ใจดีชอบทำบุญทำทานนะ แล้วก็ เขาอาจจะมาขอคำปรึกษาก็ได้ หรือแม้กระทั่งขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอะไรประมาณนี้นะ เรามองว่าคุณจะให้เขานะคะ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจชั่งน้ำหนักใจ แล้วก็คุณมีคุณจะให้นะ และอีกหมายถึงว่าคุณเป็นคนใจดี เวลาที่เขาทำผิดในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะให้อภัยเขาเสมอนะคะ เป็นการให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือ นะ มาดูในเรื่องของอุปสรรคศัตรูคู่แข่งความเหน็ดเหนื่อยที่กำลังจะเกิดขึ้น อุปสรรคมาจากความเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นสภาวะที่บางคนเนี่ยมีมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างหรือคนรอบข้างหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลังงาน มีสภาวะที่ส่งผลให้คุณนั้น บางคนมีความเครียดวิตกกังวล อาจจะมีภาระในเรื่องของหนี้สินเดิมหนี้สินเก่าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นภาวะความเครียดคือ เอ่อนอนไม่ค่อยหลับฝันร้ายประมาณนี้นะ ความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นสภาวะที่คุณจะต้องมีการคิดตัดสินใจบางอย่าง บางครั้งเนี่ยมันเครียดปวดหัวตัดสินใจไม่ได้นะคะ และบางครั้งมีพลังงานของคนที่เหมือนแบบมีเรื่องขัดแย้งกันก็ได้นะ ทำให้บางครั้งเนี่ย นอนไม่ค่อยหลับนะคะ อืม หนี้สินปัญหา บางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะมีบ้างนะคะ ก็ เป็นปกตินะทุกคน ความเครียดทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะของคุณอาจจะเยอะหน่อยนะ กับสิ่งที่ต้องแก้ไข ปัญหาที่เข้ามาประมาณนี้นะคะ หรือบางคน นะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพสายตาก็ได้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของศัตรูคู่ครองหุ้นส่วนหรือเกี่ยวข้องกับความรักเป็นยังไงบ้าง เป็นสภาวะของความหยุดนิ่งพักนะคะ เป็นสภาวะที่ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆชอบทำสมาธิ ก็ได้ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของการที่ พักนิ่งหยุดนิ่งนะคะ ไม่ค่อยสนใจ สิ่งรอบข้าง คู่ของคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยสนใจใคร หรือว่าจะหมายถึงคุณก็ได้นะคะ เป็นสภาวะที่เยียวยาจิตใจตัวเองนะ เป็นสภาวะที่ พักรักษาร่างกายนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ เกี่ยวข้องกับหลังหรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูส่วนที่เป็นเสื่อมเสียพลัดพรากอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้าง ตำแหน่งเสื่อมเสียพลัดพรากอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญ โห สี่สี่ขึ้นเลยนะคะ เป็นสภาวะที่คุณน่ะเป็นคนที่ เก็บหอมรอมริบเก่ง มัธยัสถ์ประหยัดอดออมนะ สำหรับคนที่ เป็นคนที่คิดหน้าคิดหลังในเรื่องของการใช้เงินมากๆนะคะ สี่เหรียญตรงนี้นะ ภาวะที่รักตัวเอง สภาวะที่ energy ของความมั่นคงนะคะ คุณจะคิดหน้าคิดหลัง คุณจะเป็นคนที่ ประหยัดนะ อืม ประหยัดมัธยัสถ์อดออมนะคะ ในสภาวะที่ สี่เหรียญตรงนี้นะ หวงแหนทรัพย์สินเงินทองตัวเองมากๆ บางคนได้เงินได้มรดกนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียงนะคะ บางคนทำงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งไหม เป็นยังไงบ้าง โอ้ โหเลยนะคะ สิบเหรียญเลยนะ มั่งคั่งร่ำรวยมากๆนะคะ เป็น เป็นคนที่ได้ทรัพย์ใหญ่ ครอบครัว support นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็รักครอบครัวมากนะ โอ้โห เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่ของคุณใหญ่มากเลยนะ เป็นคนที่ รักครอบครัว บางคนทำ ทำธุรกิจครอบครัวก็ได้นะคะ <coughs> การเงินเงินต้องบอกว่า <coughs> เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ เป็นธุรกิจร้านอาหาร เป็นธุรกิจที่ อ่า เป็นธุรกิจครอบครัว มีความสุข มีความร่ำรวยเกิดขึ้น ได้พบปะครอบครัว บางคนเป็นครอบครัวมีโอกาสได้ลูกนะ เออ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคุณ ภาระหน้าที่ของคุณเป็นยังไงบ้าง เก้าถ้วย เก้าถ้วยนะ ออกมาบอกว่า คุณมีความสุขกับงานที่คุณทำ มีความพึงพอใจ มีความสำราญ เป็นหนุ่มเจ้าสำราญนะคะ เป็นพลังงาน energy เหมือนแบบ บางคนน่าจะเปิดร้าน ขายเกี่ยวกับน้ำไหม ร้านอาหาร เพราะว่าคุณมีฝีมือในการทำอาหารมากๆนะคะ ร้านอาหาร รีสอร์ท ขายเกี่ยวกับน้ำนะ น้ำหวาน น้ำปั่น ชากาแฟอะไรได้หมดนะ เป็นเกี่ยวกับร้านอาหารแน่ๆ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ หรือแม้กระทั่งการค้าขายที่ มันเป็นที่น่าพึงพอใจของคุณอะ เป็นคนที่ เรียกได้ว่าการงานงานหลักของคุณเนี่ยมีความสุข มีความพึงพอใจนะ โอ้ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภอาชีพเสริมเป็นยังไงบ้าง โชคลาภ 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 โชคลาภความหวัง อาชีพเสริมเป็นยังไงบ้าง โห การเงินขึ้นอีกแล้ว เก้าเหรียญนะคะ มีความสุข มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากๆ เก้าเหรียญนี้ต้องบอกว่ามีอิสระนะคะ บางคนทำเกษตรนะ เป็นในเชิงแบบ ปลูกต้นไม้ ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ หรือแม้กระทั่งเกษตรกรเกษตรกรรมก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานที่ว่ามีมีอิสระ มีความร่ำรวยนะคะ อืม เป็นไพ่แบบดีมากเลยนะ การเงินดีมากค่ะ โอเค มาดูในเรื่องของความทุกข์ใจที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง ความเสื่อมเสีย ความทุกข์ใจ คุณจะทุกข์ใจ High Priestess นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความลับ บางครั้งอารมณ์แปรปรวน หรือมีเรื่องปกปิดไม่เปิดเผย บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้น หรือคุณมีบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เป็นไพ่ของคนโสด คนที่มีตัวเลือกนะ ถ้า ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณมากกว่าหนึ่งนะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยก็ได้นะคะ ใต้สำรับเป็น The Tower อ่ามาดูกัน ไพ่ของคุณเด่นมาก Energy ใหญ่ The Sun Wheel of Fortune Tower High Priestess Judgment ต้องบอกว่า Energy ใหญ่ๆ คือพลังงานใหญ่ มีการจบ การพัง การยุติบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับบางคนสร้างบ้าน สร้างตึก เออ บางคนปรับปรุงรีโนเวทบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ทำบ้านใหม่ เปลี่ยนแปลงที่อยู่ มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะ หรือบางครั้ง ก็จะหมายถึงว่างานที่คุณทำก็ได้ เป็นงานในลักษณะที่เป็นงานก่อสร้าง งานประกันภัย งานที่เกี่ยวกับการซ่อมตึกซ่อมรา ซ่อมรถ ซ่อมอะไรประมาณนี้ เกี่ยวกับฟืนกับไฟ เกี่ยวกับการบูรณะปรับปรุงนะคะ เป็นร้านซ่อมนะ สำหรับบางคนเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ การปรับปรุงบ้าน ที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ได้นะคะบางคนมีความรู้สึกกังวลเครียด เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยอาจจะมีการจบยุติบางสิ่งบางอย่างเพราะ อาจจะเป็นคู่ของคุณ ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่กรณีนะคะไพ่ที่เปิดขึ้นมานี้คือดวงรวมนะหมายถึงว่า มีบางอย่างที่ไม่เปิดเผยในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเลือกที่จะโสด เป็นไพ่โสดเกิดขึ้นนะบางคนเป็นคนที่แต่งงานไปแล้วหรืออาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ จบยุติ ความสัมพันธ์คุณรู้สึกเครียด คุณอยู่ในช่วงเวลาเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะเพราะว่า มีใครบางคนมีความลับกับคุณไม่เปิดเผยนะ Judgment บอกมาแล้วเปิดมาตั้งแต่ใบแรกเลยว่า เฮ้ยเธอต้องตื่นนะตื่นรู้นะเธอต้องรับรู้ความจริงข้อนี้นะไม่มีใครผ่านไปได้นะคะไพ่ใบนี้ความลับสวรรค์นะ อันนี้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะแล้วก็บางคนเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับอาชีพนะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ซะทีเดียวไพ่ใบนี้หมายถึงครอบครัวด้วยนะจากสิบเหรียญเหลือเก้าเหรียญนะแล้วเก้าถ้วยด้วยมันก็หมายถึงว่าบางคนเป็นครอบครัวกันไปแล้วนะเป็นครอบครัวมีการสร้างทุกอย่างมาร่วมกันนะคะ มีการซื้อรถซื้อบ้านมีการวางรากฐาน ที่มั่นคงมาร่วมกันแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งนะจบยุติพังเสียหายนะคะแล้วก็ คุณยังติดอยู่กับพันธนาการบางอย่างคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นขี้หึงขี้หวงด้วยบางครั้งนะคะ แต่ใดๆนะพลังงานที่ขึ้นมามันหมายถึงว่าคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระโสดบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ บางคนนะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะอันนี้สำหรับความรักความสัมพันธ์นะแต่เราก็มองว่าคุณเป็นคนที่รู้รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละตัวคุณนะและคุณก็เลือกที่จะให้อภัยนะคะโชคชะตานำพาให้มาเจอสิ่งนี้นะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะคุณจะกลับมาสดใสมีความสุขอีกครั้งหนึ่งสำหรับการงานอาชีพของคุณเรามองว่าคุณเด่นมีชื่อเสียงไพ่ชื่อเสียงปรากฏขึ้นงานที่คุณทำนะคะมันนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองและความสำเร็จให้กับคุณสิบ ความสำเร็จนะขยับขยายก้าวหน้าไปข้างหน้านะคะบางครั้งอาจจะมีการจ่ายเงินเสียเงินเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงร้านค้าธุรกิจของคุณก็ได้นะตรงนี้เรามองว่าเป็นอสังหาแน่ๆนะคะ ไพ่ใหญ่ขึ้นอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยบางคนขยับขยายเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงร้านปรับปรุงบ้าน หรือแม้กระทั่งย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็มีนะคะ ส่วนสภาวะอารมณ์ <coughs> สภาวะอารมณ์ของคุณบางครั้งมันจะรู้สึกเหมือนแบบ คิดถึงอดีต คิดถึงวันวานนะ คิดถึงสิ่งเก่าๆเดิมๆ บางครั้งมีสภาวะเหงาเศร้านะ เหมือนยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆนะ ยังไม่ปล่อยซะทีเดียวนะคะ อาจจะมีการแตกหักเสียหายที่เราพูดพูดไปนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ หรือมีใครจบเลิกราหย่าร้าง หรือมีใครสูญเสียคนอันเป็นที่รักไปก็ได้นะ ส่วนสภาวะจิตใจของคุณ คุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ พักเยียวยานะคะ เหมือนที่พูดไปนะ อยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง กลับมารักตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้นะ มีความสุขพึงพอใจอยู่กับชีวิตของตัวเองนะคะ ไพ่สองใบนี้ยังหมายถึงว่าบางครั้งเป็นคนที่มีคู่นั่นแหละ แต่ว่าชอบอิสระ ชอบชีวิตแบบ อิสระอยู่คนเดียวนะ แล้วก็มีเสน่ห์ มีความลึกลับน่าค้นหา มีเสน่ห์ยั่วยวน เข้าถึงธรรมะ เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ หมาย มันหมายถึงว่าคุณรู้จักที่จะปลงปล่อยวางกับทุกเรื่องได้นะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการจบจากเลิกลาหย่าร้าง หรือแม้กระทั่ง การ คนเราอ่ะมันหมายถึงว่าไม่ตายจากกันด้วย สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ มันหมายถึงบางครั้งเนี่ยคุณนึกถึงนะ ไม่ตายจากกันด้วยเหตุผลแบบตายจาก ก็เลิกลา มันมีสองอย่างเท่านั้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคู่กัน หรืออาจจะเคยเป็นคนที่ รู้สึกดีต่อกัน นะ พลังงาน energy ของคุณเป็นไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย มันมีทั้งในเรื่องของสภาวะอารมณ์ แล้วก็มีในเรื่องของ สภาวะร่างกาย นะคะ ถามว่าถ้าภาพรวมใหญ่ๆในปีหน้านะ การเงินเด่นมาก มีเงิน เงินก้อนใหญ่ที่ดินอสังหาบางครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสเสี่ยงโชคได้ด้วยนะคะ โชคตรงนี้มันมันก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็โชคไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่บุญแต่กรรม เพราะว่า judgment ใบแรกของคุณเลยนะ คือ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำห้าสิบขอร้อยก็ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ ก็จะได้เท่าที่คุณทำห้าสิบ นะคะ ประมาณนี้ ส่วนความสำเร็จเกิดขึ้นแน่ๆนะ งานที่คุณทำได้ นะคะ งานหลักคุณเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ คุณทำสิ่งนี้แล้วคุณมีความสุข นะเป็นโชคชะตานำพามาให้คุณทำ อาจจะเป็นงานเดิมของคุณหรืองานใหม่ก็ได้แล้วก็เน้นไปที่การทำอาหาร หรือขายน้ำอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับอาชีพทั่วไป อืมเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับ พืชสวนไร่นาการเกษตรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์ที่เป็นในลักษณะแบบ สวยงามบางคนขายเสื้อผ้า บางคนขายเกี่ยวข้องกับเครื่องรางสายมูบางคนขายเกี่ยวกับ อ่าอะไรนะที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับ ขายครีมขายแป้งเนี่ย โดดเด่นมากนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะยังเกี่ยวข้องกับ คนที่มีเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิง นะคะที่คุณอาจจะเคยขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับเทพผู้หญิงขอความรักอะไรอย่างนี้นะสำหรับบางคนนะคะ และก็ยังเห็นว่านะเนี่ยถ้าคุณเป็นคู่ที่แต่งงานนะจากคนโสดเปลี่ยนมาเป็นคนที่แต่งงานสร้างครอบครัวนะคุณมีโอกาสมีลูกด้วยนะคะ ลูก ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นลูกชาย นะอาจจะเป็นลูกชายหรือลูกผู้หญิงก็ได้แต่ว่าเป็นลูกที่ เอ่อเรียกได้ว่า เป็นอภิชาตบุตรเอ่อเป็นเป็นบุตรหลานบริวารที่ดีนะคะคุณอาจจะไปเคยขอพรขอลูกไหมสำหรับบางคนเนี่ย นะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้ แล้วก็เป็นพลังงานความสุขด้วยนะคะปีหน้านะ สำหรับในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะคะก็ระวัง สายตาความเครียด การนอนไม่ค่อยหลับ บางคนก็ระวังอุบัติเหตุการขับรถขับรา ระวังที่สูงระวังฟืนไฟแล้วก็ บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดพักร่างกาย พักตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าผ่าตัดพักฟื้น อาจจะเป็นคนที่คุณรักก็ได้คนที่คุณรักก็ อาจจะเป็นคู่ของคุณหรือคนที่บ้านได้ด้วยกันได้ก็ได้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะตรงนี้เขาอาจจะมีอาการปวดหลังไหมนะคะ และอีกกรณีหนึ่งหมายถึงว่าอยู่ในช่วงการพักฟื้นเยียวยาจิตใจ นะ สี่เหรียญนี้คือการประหยัดแล้วก็กลับมารักตัวเอง สิบเหรียญคือการเงินการเงินดีมากเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือธุรกิจครอบครัว เก้าถ้วยก็คืองานที่คุณทำคุณพึงพอใจคุณมีความสุข ทำอาหารเก่ง รสมือดีนะคะแล้วก็เป็นพลังงานคนที่มีความสุขอยู่ในพื้นที่ตัวเองชอบอยู่บ้านของกินอาหารที่บ้านของคุณเนี่ยเต็ม เต็มตู้กันเลยทีเดียวนะคะมีอิสระในชีวิตมากๆนะคะแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีสวยดูดีมีเสน่ห์มีความลึกลับน่าค้นหา เป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ ปีหน้าของคุณนะ คุณอาจจะได้พบกับ บททดสอบบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาปลุกให้คุณตื่นนะคะ เป็นบททดสอบของชีวิตนะที่ทุกคนจะต้องเจอแน่นอนว่าเราเคยเจอมาแล้วนะ ทุกคนอาจจะเคยเจอมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการสมัครงาน การประกาศ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เป็นไปได้ว่ามีโอกาสมากๆ มีโอกาสขยับขยายก้าวหน้า มีโอกาสสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย นะคะ ได้ทรัพย์ใหญ่ เออ บางคนได้สร้างบ้าน สร้างครอบครัว แต่งงาน ประมาณนี้ก็ได้ Tower ไม่ใช่ไพ่เสียหายเสมอไปนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่า คุณปรับปรุงรีโนเวทบ้าน ซ่อมบ้าน สร้างบ้าน รับเหมาก่อสร้าง ทำประกัน อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ มันหมายถึงการจบแตกแยกพังเสียหายนะคะ สองคนนี้ตกจากที่สูงมันหมายถึงว่าการแตกหักการเสียหายการเลิกราหย่าร้างนะ สำหรับบางคน ก็อาจจะน้อยนะคะ ซึ่งอาจจะมีบ้างนะที่เข้ามาดู ยังทุกข์อยู่กับเรื่องเดิม มีการเลิกลากันไปแล้ว เครียดเสียใจ ซึมเศร้า ชอบนอนนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณกลับมารักตัวเอง แล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วก็อาจจะสวดมนต์ทำสมาธิด้วยก็ได้นะคะ และสำหรับบางคนก็อาจจะหมายถึงว่า เสียเงินไปกับหนี้สินเก่า คุณอาจจะตัดสินใจซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน ซื้ออสังหาก็ได้นะ คุณอาจจะมีหนี้สินเก่าหนี้สินเดิม การเงินของคุณเนี่ยอาจจะ หมุนแบบ หมุนจ่ายหนี้เก่า ปิดหนี้เก่า แต่คุณได้ทรัพย์ใหญ่ไง เนี่ยครอบครัวทรัพย์สินเงินทองมรดก นะคะ ถ้างานปีหน้ามีชื่อเสียงโดดเด่นมาก ทำงานอะไรก็ มีความสุข มีชื่อเสียงนะคะ มีอิสระมากขึ้น นะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน พลังงานไม่ได้แย่นะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็คนรักคนในครอบครัวประมาณนี้เนาะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนใน ดวงรายเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ